สัญชาตินะครับ แต่กระดานที่หลักๆนะครับ ที่หลักๆที่ควรเทรดก็คือเบอร์หนึ่งเลยก็คือ Binance นะครับ volume เทรดเยอะมาก real time 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เพราะมันเป็นค่าเงิน มันจะต่างจาก Forex Forex มันจะเป็นลักษณะที่ว่า อันนี้ที่พูดไม่ได้ว่า Forex ไม่ดีนะ ไม่ได้ว่าโจมตี Forex นะครับ แต่ Forex นี้มันจะเป็นการที่เอากราฟหุ้นแต่ละหุ้นมาเล่น แล้วเราเข้าไป ถ้าใครที่เรียน Forex มาเทรด Forex มาจะสับสน ก็มูแหน่จักหน่อยหนึ่ง ซึ่งมื้อนี้ เพิ่นบ่มามีน้องข้างหลัง แจ็ค Forex พี่โยกับ Forex ตำรวจล่ำ กับ Forex นะครับ ถ้าเป็นทีมที่ Forex นี่จะบอน้ำยากแน่หน่อยหนึ่ง เพราะ แม้กระทั่งการซื้อขายก็จะเคลียร์กันได้กับคำแค่ คำที่ใช่นี่ครับ Forex ส่วนมากจะมีแต่ buy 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 sell ปัจจุบันเด้นะครับ แต่หลักการซื้อขายจริงๆเนี่ย ทุกคนที่หูที่เกิดมาว่ามีการซื้อขายเนี่ย การซื้อขายนี่มันมีการทำกำไรเกี่ยวกับการขายของอะไรต่างๆการทำกำไรเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ย มันมีแค่ซื้อกับขายแม่นบ่ล่ะครับ เราซื้อได้แล้วเราเข้าก็ต้องขาย แต่ Forex เขาเจ้าสิมองว่า เฮ้ยซื้อได้แล้วจังซื้อสมมติว่าซื้อบาทไทยซื้อดอลลาร์เป็น ETC ซื้อได้แล้วเพิ่นยังสิไปซื้อบาทไทยขึ้นมาอยู่เอาเพิ่นก็ใส่เข้ามาซื้ออีกนะครับในการ cut loss ตัดกำไร แต่ของเราเนี่ยคือเราซื้อค่าเงินที่มันใช้ได้จริงอยู่ฝั่งไหนก็คือเงิน อยู่ฝั่งไหนก็คือเงิน อย่างสมมติว่าเราซื้อดอลลาร์กับบาทไทย ถามว่า เรา บาทไทยมันก็ใช้ได้เลย ดอลลาร์ก็ใช้ได้เลยเหมือนกัน ถ้าคุณใช้ในที่ที่มันยอมรับดอลลาร์ได้ก็คือทั่วไป นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันเลย เพราะไอ้ที่เราซื้อขายอยู่ตรงนี้มันคือค่าเงินแล้วเป็นเงินจริงที่ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่ point บ่แม่น point ที่ว่าเอ้ยเขามาเหมือนแบบเฮ้ยเข้ามาตรงนี้ มาเทรดมาซื้อขายกันมาเฮ็ดมาแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ปั้นกันในตรงนี้เราเป็น point ที่ไม่มีการยอมรับเป็น point ที่ออกไปข้างนอกก็ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ ของเราคือ point ที่ใช้ได้จริง wallet ที่สมัครให้นะครับ wallet ที่สมัครให้ไปไม่ว่าเป็น Bitkub หรือว่าเป็น Binance หรือ OKEX อันนั้นคือบัญชีธนาคารก็เสมือนว่าเป็นบัญชีธนาคารดิจิตอลของคุณนั่นแหละ แต่พูดไม่ได้เต็มปากว่าเป็นบัญชีธนาคารดิจิตอลเพราะว่าทุกวันนี้มันยังเป็นมันยอมรับแล้วก็จริงครับ แต่ มันยังไม่ในออกมาในรูปแบบว่าเป็นธนาคาร นะครับ มันเป็นกระดาน exchange กระดาน exchange ที่กระดาน exchange exchange ก็คือแลกเปลี่ยนแหละ exchange ก็คือแลกเปลี่ยนเนาะการเทรดก็ซื้อขายกันไปนะ ก็เหมือน SuperRich นะเหมือน SuperRich นะครับเหมือน SuperRich Binance ก็คือเหมือน Binance เนี่ย ถ้าจะมองระหว่างที่ตัวเราเองกับการแลกเงินเนี่ยกับการแลกเงิน อย่างเรากับ SuperRich นะครับ แต่เราไม่ได้ไปเข้าถึงส่วนกลางเองเลยเหมือนกับว่าตลาดอย่างที่เคยเขียน ให้ดูนะครับ เขียนให้เบิ้งว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นยังเขาต้องไปผ่าน SuperRich SuperRich เวลาเขาแลกเงินเขาแลกผ่านอย่างเขาแลกผ่านนี่แหละครับ ซุปเปอร์ริชได้เงินบาทไทยมาซุปเปอร์ริชอยากได้เงิน ของชาตินั่นชาตินี้เขาก็ต้องไปแลกตลาดแบบนี้ ซึ่งราคากลางที่สมมุติตอนนี้ราคาดอลลาร์อยู่ที่28บาท ถามว่าเขาไปซื้อกับซูเปอร์ริชเท่าได้28บอที่เราจะเอาบาทไทยไปแลกเป็นดอลลาร์มันไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องมี 28.20 .10 .15 แล้วคือเขาบวกค่าธรรมเนียมไปเขาก็ต้องเอาเพิ่ม สมมติว่าเขาเทรดบางคนบอกว่าจังมีอ่อยที่เป็นน้องผู้วัดเนี่ยที่บอกว่าแกเห็นงานอยู่โรงแรมอยู่พัทยาอยู่ภูเก็ตเนาะ แกก็เลยกับฮู้เรื่องพวกนี้นะครับแกก็เลยว่าเอ้าข้าสันเขาก็เทรดใน ซูเปอร์ริชได้นี่ได้ครับ แต่ข้อเสียของการเทรดในซูเปอร์ริชคือหนึ่งคุณไม่ได้ราคาที่มันเป็นราคาจากแหล่งจากตลาดเลยโดยตรงคุณจะมาโดนบวกทั้งขาเข้าสมมติว่าคุณต้องการซื้อมาเก็บไว้แทนที่คุณจะจ่าย28บาทแล้วคุณได้มาคุณต้องจ่าย 28.20 ต่อ1ดอลลาร์ แล้วเวลาที่ราคาขายที่มันขึ้นมา30อยากขายคุณก็ไม่ได้ว่าขายได้30ถ้วนครับ คุณขายได้ 29.8 29.7 หรือ 29.5 ด้วยซ้ำ แล้วระยะเวลาในการที่คุณจะไป contact กับเขาน้อยคนมากที่คุณจะได้มาได้แอปซูเปอร์ริชซื้อขายน้อยมาก คุณต้องจ้างขอนแก่นคุณต้องไปสนามบินละ คุณต้องไปตรงตึก โคสะแหละตรงข้ามโคสะก็มีนะครับหรือ อยู่ผู้แม่นกันก็อาจจะมีนะครับการแลกตรงนั้นได้คุณก็ต้องเข้าไปนะครับระยะเวลาที่คุณเดินทางค่าเงินกับเปลี่ยนแล้วครับแต่ดีกว่าไหมที่อาตมาพาแนะนำพาทีมงานทุกคนพาสมาชิกทุกคนพี่น้องทุกคนเฮ็ดเนี่ยเราสามารถไปอยู่จุดนั้นกับ แทนซูเปอร์ริชได้เลยดิวกับตรงกลางได้เลยอย่างถูกต้องด้วยนะครับการ verify ทุกอย่างการยืนยันตัวตนหลายคนบอกว่ามันยากอย่าไปจมครับ นับมือสิยากกว่านี้ไปอีกเพราะคนเข้ามาเยอะสมัยก่อนที่เฮ็ดกันสมัยก่อนที่สมัครยืนยันตัวตนกันบ่ได้มาอาปากอีหยังนะครับถ่ายแค่บัตรประชาชน เราก็ยืนถ่ายบัตรเรายืนถ่ายยังแนบไปก็คือจบแล้วง่ายนะครับทุกวันนี้โอ้มันเนื่องจากการเกี่ยวกับพวกการฟอกเงินการอีหยังหลายๆการที่บ่อยากลบภาษีอีหยังแน่นี่มันหลายนะครับมันก็เอาผู้อื่นเขามาเฮ็ดแทนได้นะครับ บัดที่นี่เขาก็เลยต้องเป็นตัวตนคุณจริงๆที่ว่าได้มียิ้มมีอาปากมีอีหยังแน่นั่นแหละ นะครับการตัวตนการที่เข้มงวดขึ้นนะครับ Bitkub เหมือนกัน Bitkub คือของไทยของไทยมีสตางค์มี Bitkub มีคอยไทย BX ที่ปิดตัวไปไม่ใช่ว่าเขาเจ๊งนะครับ BX นี่กำไรมหาศาลเลย นะครับแล้ว Bitkub นี่คนอายุน้อยๆเองที่เป็นเจ้าของเนี่ยเด็กน้อยที่อายุ บ่เยอะนะครับไป search เบิ่งใน YouTube ก็ได้นะครับ อายุเขาน้อยๆเอง เขาสามารถที่จะคิดตรงนี้ขึ้นมาได้ BX ที่มันปิดตัวไป เพราะว่าตอนนั้นที่ BX มาตอนแรกน่ะ ถึงคนบ่ใครรู้จักเงินดิจิตอลกันเนาะ BX ก็ต้องมารับภาระที่ว่าเขาต้องมีคนไปช่วยเหมือนช่วยโปรโมทช่วยแบบนี้ไหมช่วยขยาย พอช่วยขยายเสร็จปุ๊บนี่ BX สูญเงินกับค่าใช้จ่ายในการช่วยตรงนี้หลาย บัดนี้ เงินกับเขามาการ exchange ใน BX ถ้าแรกถ้ามีการโอนบิตคอยเนี่ยคุณจะโอนเท่าไหร่ก็ช่างสิโอนไปแค่เทียบเป็นเงิน300 400 500ก็สร้างครับคุณต้องจ่ายไป 50,000 ซาโตชิ ซาโตชิคืออย่างซาโตชิคือหน่วยย่อยของบิตคอย นะครับ ซาโตชินี่คือหน่วยย่อยของบิตคอย ครับกับคันผู้ใดเรียนกับสมัยแต่คณิตศาสตร์นะครับคันว่าไปหลายเดี๋ยวอาจารย์พี่ไทยที่ยากผมอาจารย์พี่ไทยที่ว่าเขียนให้ผมนะครับหน่วยมันมีอย่างแน่บ่เดี๋ยวเรา คนนี้นะครับออกนอกทางนิดนึงเป็นคนที่น่าเอาอย่างมากอีพออีแม่ข่อย สิกินยาละลายไหม เดี๋ยว เราก็มาขอไหมคณิตศาสตร์บ่ภาษาไทย บ่ถนัดภาษาอังกฤษบ่ถนัดให้ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่เอาให้ผมหน่อย
โอ้
นะเอาอย่างมากเลยเพราะกอไก่ของลูกให้ผมเนี่ย อันนี้บ่นว่าขายห้องบ่ได้แต่ความที่เพิ่นว่าเพิ่นขนาดเพิ่นอายุส่ำนี้แล้วนะครับเราเพิ่นมาสนใจตรงนี้เพิ่นยังมองคิดอ่านตัวมานั่งอยู่แล้วก็นั่งจดจะเขียนนะครับ โอเคจบเรื่องของเราพอแล้วโปรโมทไลฟ์บ่ได้เดี๋ยวเราสิร้อยเนาะ โอเคครับ Bitkub ในBX โอเคในเรื่องส่วนตรงนั้นมันก็ปิดเพื่อเปิดใหม่ มันเปิดใหม่มามันมาแสกบ่รู้ว่าอยู่มันเป็นอยู่มาหุ่นอยู่กับ Bitkub เธอบ่รู้ละเจ้าของเขานั่นน่ะแล้วทีนี้ ภาษีเริ่มมาเก็บแล้วนะครับเขาก็เลยต้อง reset ระบบใหม่เพื่อ เขาก็ต้องมาเตรียมการจัดการเขาเพื่อให้มันบ่ภาษีเขาบ่ได้ไปโดนหลายบ่ได้ไป over หลายคืออย่างของอาตมาเองที่ว่าโดนสรรพากรเรียกตรวจสอบนะครับสรรพากรเรียกตรวจสอบก็ดีที่มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวคือ BX คือกัน ตอนนี้ เขากำหนดมาว่าถ้าใครที่ได้เงินได้กำไรได้รายได้จากเงินดิจิตอลขึ้นมาเนี่ยครับที่เบิกออกมาผ่านแบงก์ไทยออกมาเนี่ยถ้าคุณเกิน 1,800,000 บาท ไทย คุณต้องไปสำแดงตนกับสรรพากรเพื่อ จ่ายภาษี แต่วิถามว่าวิธีการของเฮาเฮ็ดจังได วิธีการของเฮาคือ เฮ็ดให้มันได้ก่อนครับจังไปคิดต่อเนาะอันตรงนั้นเนาะ ให้มันได้พอล้านก่อนจังไปคิดต่อเนาะครับแต่มันก็ไม่ยากหรอก ออกไปก็เฮาก็โอนให้พี่ให้น้องไปจังของอาตมาขันหลายต่อไปอาตมาก็บ่ได้เหลือภาษีเด้อาตมาก็โอนให้เอื้อยซะให้โยมเอื้อยไปซะโอนให้ผู้อื่นได้ไปซะเอาออกแค่ลักล้านหาล้านหาก็พอเนาะแต่ว่าบ่อยากออกดอกเพราะว่าเวลาไปต่างประเทศเวลาไปหยังแล้วมันสบายสบายมากๆนะครับการที่เข้าไปต่างประเทศไม่ต้องเป็นต้อง exchange ค่าเงินเลย ขอมี wallet ครับ คุณจ่ายได้หมดเลย จะเป็นสกุลอะไรก็ได้ ดีอีกต่างหากที่ แทนที่สินค้าตัวเนี้ยณตอนนี้ราคาอยู่ที่ 100 ดอล ราคาอยู่ที่100 ดอลแต่ถามว่าเราถือนะตอนนั้นเราถืออะไรเขาไม่ได้ถือดอลลาร์นี่ครับเราถือบิตคอยน์เขาถือ สกุลอะไรก็ได้ที่นี่ครับสกุลพวกเราเนี้ยสกุลอะไรก็ได้เนี่ยที่มัน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับสกุลอะไรก็ได้ต่างๆที่ข้างล่างนี่ครับนี่ พวกเนี้ยมีเยอะกว่านี้อีกนะ มันหลากลงมาเลยเพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันเวลาเขากดเมาส์เรา นี่ครับโอเค นี่ครับแม่นเบิร์เลย ขอให้เรามีเงินสกุลพวกนี้ แล้วเราเข้าไปดูว่า มาดูอย่างสมมุติอย่างเรามีบิตคอยน์มีบิตคอยน์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดแสดงให้ดูเลยเรามีบิตคอยน์ตัวนี้นะครับเราเห็นแล้วว่าค่าเงินเรากำลังขึ้นนะเริ่มเขียวขึ้นมากำลังขึ้นแล้วณตอนนี้1บิตคอยน์เท่ากับอันนี้ของจริงเลยนะ ใน real time ตรงตอนนี้เลยนะครับ1บิตคอยน์ตอนนี้เทียบเป็นดอลลาร์สหรัฐ อยู่ที่ 11,584 ดอล
ไม่เอาอาจารย์
จุด58 ดอลนะครับ
เอาของอาจารย์มีเอาไหม
แล้วทีนี้ ณตอนนี้เรามีอ้าว
ขออาจารย์เอาไหมน้ำแข็ง
นี่น้ำเย็นนี่ผมเอาแก้วเลยเพราะว่าผมเอาเทใส่แล้วผมลงเหยือก
เอาน้ำธรรมดาดีนะ
โอเคครับ
ตามสบายนะครับ
แล้วสมมุติว่า อย่างตอนนี้เราดูเฮ้ยเงินจะขึ้นมันกำลังขึ้นแหละก็ไม่ต้องจ่ายตอนนี้ เฮากันรอจากหน่อยเฮ้ยค่าเงินขึ้นมา 16,000 11,600 ถามมาตอนเนี้ยตอนที่เฮาถามเฮาที่จ่ายตอนนี้เฮาออกมา100บิตเอา100เอามาสมมุติว่า เปรียบเทียบว่า เฮาสิใส่อยู่ประมาณเอาเป็นดอลลาร์คิดเป็นดอลลาร์ก็ได้ สมมุติว่าเฮาสิใส่อยู่ประมาณ 10,500 11,584 ดอลเฮาจะใส่แม่นบ่ณตอนนี้เราต้องใช้บิตคอยน์คือ1บิตคอยน์1บิตคอยน์ที่ คือตอนนี้1บิตคอยน์เท่ากับ 15,840 1 810 5,000 5 11,584โอเค
54
แล้วผ่านระยะเวลาผ่านไป เรามองแล้วว่ามันจะขึ้นสุดท้ายมันขึ้นอย่างที่เราพูดจริงๆมา 1,000 12,000 สมมติ 12,000 ถามว่าการที่เราจะใช้ดอลลาร์แค่11,500เนี่ย พอเบิร์ดบิตคอยน์พ่อ1บิตบ่ หมดไหมถึงบ่ อ่ะเอาง่ายๆ สมมติบิตอันนี้ว่าได้บอกกับความจริงแล้ว สมมติบิตคอยน์10,000ตอนนี้10,000ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์10,000ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์นะ แล้วทีนี้เราต้องซื้อของวันนี้10,000ดอลพอดี แต่เราดูแล้วเฮ้ยค่าเงินเราจะขึ้น แต่สิ่งไอ้เงินที่เราถืออยู่คือบิตคอยน์เพราะมันมีการเพิ่มมูลค่าและก็ลดมูลค่าเมื่อราคามันลดลงนะครับ แต่เราดูมันเป็นขาขึ้น มันขาขึ้นเราอยู่เราเดินช็อปอยู่เฮ้ยตอนนี้ยังไม่จ่าย สักพักเราเดินช็อปไปอีกครับ ราคาบิตคอยน์ โผล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้1บิตคอยน์เท่ากับ15,000 15,000ดอล ถามว่าแต่เราจ่ายค่าของแค่10,000ดอลเราถ้าเราจ่ายตอนแรกคือ1บิตคอยน์เท่ากับ10,000เราจ่าย1บิตถูกไหมครับ แต่ตอนนี้1บิตคอยน์เท่ากับ15,000ดอล เท่ากับว่าเราใช้บิตคอยน์ไปเท่าไหร่ครับ 0.5 ก็เท่ากับว่าได้ของถูกลงเขาได้ต่อเขาบ่ครับบ่ได้ต่อจักบาทเลยครับ การขึ้นลงถึงมันไม่เป็น มันแบบว่าถามว่ากระชากแบบนี้จาก10,000ไป 15,000เนี่ย วันเดียวก็มีเหมือนกันมีนะครับ แต่เอาตามหลักความเป็นจริงตามที่สิ่งที่มันเป็นอยู่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงง่ายๆ หลายๆ รอบที่ขึ้นให้เห็นก็คือ อย่างน้อยๆกับ200-300ดอลนะ จังหวะที่มันกระชากในทุกมือเนี่ยใน gap ในสเกลยังไงอาจจะมีตอนนี้11,100สักพัก11,200 300อ่ะ แค่200-300ตรงนี้นะครับ มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยบาทมาก็ถ้าดูตาม rate จริงตอนนี้เท่าไหร่พี่หยงดูตาม rate
สาม
เบิ้งไห้น้ำเนี้ย
30
บางครั้งที่ถามที่ผมถามบ่อยๆเสียอย่างน้อยสิได้หูเลยเขาสิได้แบบเอ้ยมันเราจะได้มาดูว่า เพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยครับใครที่มาทำตอนนี้มี Bitkub มี Binance เนี่ย คุณสามารถที่จะรู้ค่าเงินที่ real time ได้เลย นะครับ สามารถที่สิรู้ได้เลยตอนเนี้ย
อืม
แล้วญาติที่อยู่ต่างประเทศ สมมุติมีญาติที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าเขาจะส่งเงินมาให้นะครับ ไม่จำเป็นแล้วครับ ต้องไปที่อื่นครับ นั่งอยู่เงื่อนเลยครับ คุณนั่งที่บ้าน ไม่ต้องไปธนาคารเลยครับ ยิ่งมันน้องแสงยิ่งดีเพราะมีน้องคนหนึ่งคือตาเท่า คือคนที่ขับรถซาเล้งมาน่ะ คนนั้นเขาจะมีทั้งเงินสด เขาจะมีทั้งเงินในบัญชีธนาคาร บางครั้งไม่ต้องจะไปกด ATM ไม่ต้องไปเลยครับ นี่เท่า เอาเงินเอาเงินขอเงินมีเงินสดบ่เอาเงินสดมานะครับ แกซอยคนหลายๆนะ แกช่วยคนเยอะมากบ่ว่าสิจ่ายค่านั้นค่านี้ก็ผ่านแอปของแกไปเลยก็เอาเงินให้แกเงินสดให้แก แกก็มีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารพร้อมนะครับ อันนี้เราก็สามารถ exchange ออกมาได้แบบสบายๆไม่ต้องไปละต่อไปยิ่งแล้วก็นี่อีก ไอ้ที่เรารู้กว่านี่ดีมากเลย นะครับ หลายคนที่ยังไป เทรด forex ทีนี้ตรง ไอ้ตรงนี้พอเข้าใจแล้วนะว่าพอเข้าใจบ่หรือสงสัยอันไหนถามนะสงสัยอันไหนถามเพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่รู้ว่าสิบอกอีหยังนำใดแน่แต่อาจจะบอกคร่าวๆว่าของเรามันคืออะไรนะครับ หลายคนยังงงหลายคนมันก็แอนตี้มันก็ว่าระวังโดนโกงโดนหลอก เงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ใน account คุณหมดเลย แค่คุณเปลี่ยนสกุลเงินเฉยๆ เปลี่ยนสกุลเพื่อหยังครับ เปลี่ยนสกุลเพื่อกินมากกินกำไรไหมครับ ส่วนต่าง นะครับ เหมือนกัน ฝรั่งสมัยก่อนเป็นอย่างเขามาอยู่บ้านเขาเขาคือ ไม่ได้นี่แหละคนที่ พัฒนาคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้เนี่ยใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นอย่างเขาคือได้สบายกว่าคนที่ อยู่เก่าๆอย่างที่เขากันนี่ เป็นอย่างคือต้องมานั่งจ้างที่สมมตินั่งอยู่นี่นะครับ คันผมสามารถ ซอยให้พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย
เออจะหยอกกัน
เฮ็ดได้คือยังผมเฮ็ด
อาจจะหยอก
ผมไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งแต่ว่าเฮ็ดได้จนเกิดความจนเกิดให้เป็นเกิดความรู้สึกอะครับ ศึกษาเข้าไปเบิ่งมันไปเบิ่งมันผมเฮงยากเพราะผมบ่มีผู้สอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเราเอง แล้วผมลองผิดลองถูกมากันคักแล้ว ผมเฮ็ดมาคักแล้วคำว่าลองผิดลองถูกตรงนี้ก็บ่ได้ว่าเลวร้ายเสียหายอีหยังมากมายนะครับ เพราะว่าของเฮาบ่เป็นมันไม่ใช่การพนันเลย แบงค์เขาก็เอาเงินของเขาไปลงทุนจังซี่แหละ นะครับ ก็ดีกว่าที่เฮาบ่ต้องไปสนใจกับแบงค์เฮาเอาเงินเฮาไปลงทุนเองเลย นะครับ อ่ะ มาที่นี่ เอาเรื่องมาต่อบัดนี้ว่า ตอนนี้เหลือ Bitkub เนาะในไทยเหลือ Bitkub ถ้าผู้ใด Bitkub สมัครกันเบิดไปของพียู verify ไป Bitkub เอา Bitkub มีไป
นี่ครับ มีบ่ทันได้รหัส
เอาคือสิบ่ได้รหัสอยู่นำผมบอก
จ้ะ บ่ทันได้มีรหัสยืนยันเบิดแล้ว
ยืนยันตัวตนไป Bitkub ก็ยืนยันแล้วติ
ผู้เกียรติเฮ็ดหยังเอาแน่ยืนยันตัวตนซื่อ
อันที่รหัสที่อันที่เขาใช้กันทั่วโลกเลย คนใช้เยอะมากนะครับ Bitkub เป็นของไทย คนใช้ถามว่าทั่วโลกคนต่างประเทศมาสมัครได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันแต่ ความนิยมในการใช้มันยังหน่อยอยู่ แต่ต่อไปเดี๋ยวมันจะเยอะเองนะครับ Bitkub กับ Coin Bitkub ก็คือกระดานเทรดเหมือนกัน Bitkub นี้ก็คือกระดานเทรดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง
พอดีมาก